แกะเบิ่งเนี่ยนุ่งได้บ่นุ่งนี่สองโตชุมเจ้ากับปันกันคนละโต แกะเบิ่ง
เละแม่
ปิดหน้ามาพี่เราจะเข้ากล้องนี่
เออน่ะ
เออ
ปีหน้าชื่อมัน
เออ
เออ
เนี่ยชิ้นเชื่อชิ้นแด่บ่ลูกบ่มี
มีแต่เชื่อเด้
เออเออ
มีแต่ชื่อ
เจ้าก็ให้ผัวเจ้านี่เผื่อผู้ชายนี่
เออ
ตัวนี้เสื้อผู้หญิงนี่เอาปันกันกับแม่ย่านี่
ใจลูกเอ้ยหาอยู่ดีมีแหงหาหยุมัน
เสื้อใหม่แล้วนี่ได้ เจ้า
เออเออ
ยืน
เสื้อผู้ชายเด้ผู้นี้แหละผัวนุ่งได้
เออ เออ วันนี้แหละช่วยนุ่งเออขอบใจ
อืม
โชคมันโชคมันลูกเอ
เออโชคเฮ้อมานโอ
ยตอนนี้ต่อไปเฮ้ยหยุมันยืน
้ยได้หยังเหือ
ไปทางไหนเด้สามคน มันย่างมาแต่ไกลย่างแต่ดนแล้วพี่น้อง เราสอบถามมึงก่อนเอาเสื้อให้เพิ่นก่อน มาแต่บ้านได้
เออมาจากบ้านนี่ลูกเออ
ฮะ
มาแต่ตลาด
ขายยัง
บ่ได้ขายหยังลูกเอ
เออ้
ยไปสุขไปหยาดแต่ชื่อมาเผ็ดไปนัว
ได้ยัง อยากเด้อ
ซื้อขึ้นไปนัว
เออ
อยู่บ้านได้นี่ฮะ
นี่เด้บ้านโนน
นี่
บ้านยังบ้านหน่อย
บ้านนู่นนี่บ้านไม้เล็กเก้า
บ้านโนน
เออบ้านหมายเลขเก้า
เออบ้านไม้ละเก่านี่
เข้าไปใกล้บ่ในบ้านนี่
บ่ได้เก่า
นี่
เออแม่ที่นี่รถบ่
เออ
เออ
เม็ดอันนี้ก็มา
ต้องเอาเสื้อเสื้อให้เอาบ่เสื้อ
อะไร
เอาลูกเอ้ย
เอ้า เป็นไห้แล้วเอ้า
มา มามาแต่ขายยังกันนี่ฮะ
บ่ได้ขายหยัง
ลูกชายพักขลันนี่
นั่งลงนั่งลงเสื้อเสื้อให้
เออ
นั่งลงอ่ะนั่งลง
อ่า ขอบคุณกันเออให้อยู่ดีมีแหง้
ทุกนี่โอ
โดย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 ้
โอ
โอ้ไม่ยังอันนี้มาขี้เล็กบ่นี่ฮะ
ผักขี้เหล็กได้ยังลูก
เออขี้เล็ก
จะมาเอาเสื้อให้ถามก่อน
เออ
อันขี้เล็ก
อันนี้โยมอันนี้มวย
มียังเก็บโยมไปขาย
เอ
เออเก็บนุ่ม
อถกลูกเอ้ยเก็บ
เออเจ้ามาแต่ตลาดบ่
เอ
เออมาแต่
อ
โดยโดย
ตลาดไปชื่อมา
ย่างเอา
เออ
เผ็ดแปงนัว
อันนี้ลูกบ่เนี่ย
อันนี้ลาด
เออลูกชาย
ร้านมาเลยลูก
เออ
ร้านมาเลยลูก
เฮาลูกเฮานี่อันนี้อันนี้ลาดมีย่า
เออ ร้านแล้วแม่ย่า
ยา
อืม
มียา
เฮ้ย ไปไปไปสิหาเบิ่งเสือกัน มาเจอลำทางย่างเห็นย่างมาแต่ไกลๆ
เออ
จักรักย่างไหมฮะ
โอ
ย่างก็เมื่อยได้ลูกเอ้ย
้ ลูกเอ้ยพอแห้งเออ
ได้ย่างอันนี้เชื่อมาเพชรนี่อันนี้เชื่อเก้าอันนี้
ฮะ พี่เสือนี่ เสือไหม้ได้บ่ได้มันเก่าได้นี่แหละ มีเสือสองตัว
เออ ขอบใจลูกเอ้ยให้มันให้ยืน้ให้อยู่ดีมี
ใจลูกเอ ยเงินคำ
เบิ่งเบิ่งสิเบิ่งมีหยังแหน่สิเจ้าโอ้ยหนักเด้หนักกระเป๋าเด้ หนักกระเป๋าสิไปเวียกน้องเอ้ย
เชื่อดู ดูร้านก็ได้
ไปตลาดก็อยากซื้อทางกับ
ได้จะได้
บ่มีเงินลูกเอ
มีเงินนี่เล้
ย
ย
ไปไปขายยังอยู่ตลาดนะให้เบิ่งขอยเบิ่งมีหยังแหน่อันนี้
เบิ้งนี่ มันบ่มีหยังแน่นี่
โอ้มีหยังกินนะนี่
นี่เออ
หมักแตง
อัน
ได้ยังมา
บ่
แตงเออ
แตก หน่วยนึง
ไปซื้อหมักแตงมาบ่นี่ฮะ
เออ
เออคำมาชื่อบัดยาก
เอาเก็บละเยอะ
เจ้าไปขายยังเมื่อเช้านี่
ไม่ได้ไปขายยังลูกเอ้ย
ไม่ได้ไปขายยัง
เก็บขี้เหล็กบ่เก็บมาใช่
มาแต่พุ่นล่ะ
มา
ตอนนี้ได้ไหมยังอันนี้
อันนี้หันมวยยุ่ง
เออจะไปซื้อมวยนำเขา
เออไปชื่อมวยน้ำเข้าบ่มีมวยน้ำเข้า
ชื่อ บ่มี
อืมเออซื้อซีนซื้อยังมากินเนาะ
เออ
พอเลยก็ได้เงินเลย
เก็บกระป๋องเบียร์ไปขายเนาะ
เออเก็บกระป๋องเบีย
เออ
<laughs>
ร์ไปขาย
เก็บโฮมไว้แล้วก็อยากอาหารแล้วก็ชื่อ
เออ ได้ยังเอ
แล้วนี่อ่ะ แก้เบิ้งเนี่ยนุ่งได้บ่นุ่งนี่สองโตชุมเจ้ากับปันกันคนละโต
ย
แก้เบิ้ง
เละแม่
เจ็ด
ปิดหน้ามาพี่เราจะเข้ากล้องเลย
เออน่า
เออ
<laughs>
ปีหน้าชื่อมันพุ่น
เออ
เออเอา
เนี่ยชิ้นเชื่อชิ้นแด่บลูกบ่มี
มีแต่เชื่อได้
เออเออ
มีแต่ชื่อ
เจ้าก็ให้ผัวเจ้านี่เผื่อผู้ชายนี่
อืม
เออ
ตัวนี้เชื่อผู้หญิงนี่เอาปันกันกับแม่ย่านี่
ใจลูกเอ้ยหาอยู่ดีมีแหงหาหยุมัน
เสื้อใหม่แล้วนี่ได้ เจ้า
เออเออ
ยืน
เสื้อผู้ชายเด้ผู้นี้แหละผัวนุ่งได้
เออ เออ วันนี้แหละช่วยหนุ่งเออขอบใจ
อืม
ชกมันชกมันลูกเอ้ย
เออโชคเฮ
อ่า
ตอนนี้ต่อไปเฮ้ยยุมันยืน
อมานเอ้ยได้หยังเพื่อนเฮา
เอาจึงเอาถามก่อนเอาถ่ายคลิปกันแป๊บนึง
อืม
เออ
บางทีมื้อหน้าสิกันเข้าไปแจกเครื่องแจกของให้นุ่ง
เออ
อยู่ไกลบ่เข้าบ้าน
ไอ้นี่ แม่เฒ่าในเพื่อนอยู่กับบ่มี
ยังอยู่กับบ่มี
เออเพื่อนอยู่กับบ่มีน่าทุกข์อีหลีเข้ากินกับบ่ได้ลูกเอ้ย
ไกลบ่เข้าไปในนี่บางทีเข้าไปเบิ่ง
ไปเบิ่งรถ
บ่ได้ไกล
บ่ได้ไกล
ชื่อชื่อจังได๋ก็ เอาไปหาสิ่งถามเพื่อนเนาะ
ช่วยช่วยช่วยเฮานั่น
ฮะ
ชื่อน้อยชื่อ
จะสิน้อยเนาะ
เออ ช่วยเฮา เพื่อนก็ทุกข์
อยู่แคมทางพี่น้องตอนนี้
บ่ได้เพลอไปเจ้าเพื่อน
ฮะ
มันอยู่ก็บ่ได้
ทุกกะเลลูกค่ะเพื่อนอยู่กับบ่ม
ข้าวกินก็บ่มีก็คงกุ้มก็ทุกข์
ี
เห็นหน้าบ่เห็นหน้าบ่
บ่มีนา
บ่บ่ได้ให้หน้าบ่ได้ให้ลูกเอ้ย
แม่ก็คือกันบ่มีนาลูกเอ้ย
เออพ่อกินข้าวน้ำข้าวลูกเอ้ย
เฮ็ดขาดแต่ชื่อกินข้าว
ฮะ
ทาน
เฮ็ดขาดแต่ชื่อกินข้าว
ข้าว
บ่มีหน้าเฮ็ดแหละจุดทาน
บ่มี
จุดทานและซื้อข้าวกิน
เออ
เออ
โอ
จุด้ทาน
พี่น้อง
รถล่างก็บ่มีนะลูกเอ้ยว่าชัดๆนะเฮาบ่ได้
บ่มีรถล่างอะไรนะเห็นอย่างเนาะ
บ่มีรถมีแต่เฮือนยานี่มีรถ
มีลูกจักคนสิมีลูก
ลูกไปนี่ผู้เดียวนี่
ผู้เดียวนี่
มีลูกผู้เดียว
เออมีผู้เดียวนี่
เออยังน้อยอยู่
เจ้าจะเบิ่งไปเบิ่งเฮือนคอย
เออมื้อหน้าสิไป หาเครื่องหาของไฟฟ้าเข้าไป มีมีหลายบ่ครอบครัวในบ้าน
ไล
มีหลาย
่หรอ
จักครอบครัว
ไล่ได้
หลายแหละ
ฮะ
หลายแหละลูก
ไล่เลยลูกเอ้ย
หลายบ่
เออ
ประมาณจักครอบครัวหลาย
ชามชิบอืม
สามสิบ
อืมชามชิบลังเฮือน
เข้าไปในนี่โลดนี่เนาะ
เออ
เออนี่รถนี่รถ
ทางอันทางไปอันเรือนพ่อบ้านทางไปหน้าพ่อบ้านคูน
นี่ทางแวนี่ทางแวนี่ก็เฮินพ่อบ้านแล้วแหละหัน
เออเออแม่นน่ะ
เออทางแบบพ่อบ้านคูนนั่น
เออ
พ่อบ้านคูนค่อยๆไปหน้าพ่อบ้านคูนเข้าไปในนี่มีบ้านนั่นนี่ในเนาะ
นั่น เออ เอออันนี้โรงงานซักผ้า
ทางไปนะท่อม
อ่า
เออลูกบ่เคยไปบ่
เคยเข้าไปแต่ฮอดหน้าผู้บ้านคูนแต่ว่าบ่เห็นบ้านเห็นแต่บ้านน้อยๆคือว่านั่นนี่
เออ
เออก็บ่ได้น้อยบาททั้งนี้แน่เขาอยู่ เห็นคือว่าน้อย
อืม
เออเห็นคือว่าน้อยกว้างลูก
อ่ะ กว้าง
เออมือหน้ามือในเฮาเด้อ
เออจะ
เพื่อน
มื้อหน้าสิเอาอันบางที่สิเอาเครื่องเอาของไปย้ายให้นุ่งนะ
เออ
มันมีเครื่องเงิน
เพิ่มกันแหละ
ฮะ
เออเพื่อนเดียว
เพิ่มเพิ่มกัน
แบบว่าแบบว่าอันเครื่องเขาเจ้าฝากมาให้อะนะ
เออ
เอามาให้ยาให้ยายให้เจ้านุ่งอันนี้เฮาถือมาบ่หลายมันขี่รถจักรมาแล้วมันนั่นถือมายาก
เออ
เป็นเจ้าย่างไปขายจังมื้อเช้านี้
บ่ได้ขายหยัง
บ่ได้ขายยัง
ไปชื่อมาเพชรแป้งนัวลมชัยนี่
เออ
บ่ได้ขายยัง
เอาคือบ่ปลูกเองหมักเพชรเลย
โอ
เอาก็ปลูกเมื่อยป้ลูกแล้วใช้พูดกับบ่เป็นเฮ็ด
ย
มันบ่เป็นเนาะมือเป็น
ได้จ้ะ
เออ
น้ำมือเลยเนาะ
บ่เป็น
บ่เป็ดเลยลูกเอ้ย
บ่เป็นบ่เป็นมีแต่ชื่ออยู่
เออ
บะเป็ด
ตลาดแหละมาเพชรขาย
ปลูก ปลูกหมักเพชรปลูกแล้วเขาเจ้าใส่อันขี้แบ้ได้บ่ใส่ปุ๋ยได้
เออขี้แบ่ใช่ขี้แบ่ก็
เออที่แม่
ขี้แบ้
นี่ดิน
ใช่ช่าง
ขี้งัว
แบบนี้มันบ่เป็นนั่งดิน
ก็ใช่ หากมันบ่เป็นเลย
เป็น
แบบนี้
ก่อนเลย
น้ำดินเนาะ
อ่ะ
เออ
เป็นน้ำดิน
มันบ่เป็น
บ่มีดินบ่มีดอนเด้อ
ดินอันนี้มันฮ้อนดินอันนี้มันปลูกบ่ได้ดินอันนี้ดินแบบจักดินแบบใดดินดานดินอันนั้น
เออ คันว่าดิน
เออ
ชุ่มเออ
ฮะ
ดินชุ่มบ่บอนเธอน้ำเธอไหนบ่
นี่
อันนี้น้ำพดตลอดก็ตาย
เอ้ามันเป็นอันนั้นเนาะ
บ่อยู่ อ้าว
เฮาก็คือกันนะปลูกบ่ได้หมักเพชรนี่มันต้องเป็นหยัง
บ่ได้
เออ
เป็นน้ำข้นแหละเป็นน้ำมือไผมือมันแหละ
เออเป็นน้ำข้นเป็นน้ำมือเลย
เขาว่าเชออันนั้นเชอกระพูยเขาว่าเชอไปช่างเชออันกระทังปลูกแต่กระทังแต่ยังมันย่อโลก
เออ <laughs>
ตายคือเก่า
คือเก่า
เป็นน้ำเป็นน้ำดินสุมเจ้า
เออเป็นน้ำนี้
สุมสุมเจ้าไปตักเอาดินแบบแถวป่าแถวดงแบบดินอันนั้นน่ะได้
เออ เออ
เออ
และเอาขี้แกบมาจูดมาจูดใส่นะ
จูดใช้กะเมยเฮ็ดในใดกะเมยผักก็คือกันหมูเฮ็ดคืองามโตเฮ็ดบ่ได้กินฮอดผักเฮ็ด
<laughs>
อ่ะ
บ่ย่านย่านเฮาเฮาผสมมันดินบ่เป็นนั่นแหละ
เออ
เขาเขาผสมนี่ขี้แกบนี่หนึ่งนี่
นับแต่ผักกาดนับแต่ผักบัวชื่อกินหมดลูก
ขี้แกบ ขี้แกบจะจูดเนาะ เออ
ชื่อกินลูกเอ้ย
เอ้ย แนว
โอ้ปู่
ขอทานชื่อ
ชื่อหมด
นั่นแหละ
ขอทานชื่อกิน
ไปเอาเงินมาใช้สิกินซะบัดนี้
โอ้
ไปหาช้อน
ยไปหาชอด พอได้ห้อยยิบหนึ่งค่าย
เออไปสอนหอยสอยกุ้งมาขาย
เออช้อนหอยช้อนกุ้ง
เออ
หาหน่อไม้ขายยามหน่อไม้ก็เนาะ
ช้อน
โยมามีน้ำไม้แล้วเดี๋ยวนี้เออ
เออยำหน่อไม้
ยามนี้บ่
ค่ะ
น้ำไม้บ่มี
มีเนาะ
เออกินย้อนอันนั้นแหละลูกเออ
เออ
โอ้
คัน
กิน
ย
บอกโอ้ยตาย
ได้อย่างทุกๆอันนี้เออ
ผัวได้ผัวเฮ็ดเวียกยังผัว
บ่ได้เฮ็ดหยังพ่อเจ้าเฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้ว
เท่าเลย
เออเฒ่าแล้ว
จักปีเลย จักปีเลย
เท่าเลย
ไปใช้ก็บ่ได้นี่
อ่าพี่น้อง
ไปใส่ก็บ่ได้ทำ ปีแล้ว อ้าวยังเสือ
โอ้ย
บ่ฮู้อายุเนาะ
อืมบ่ฮู้อายุลูกเอ้ยแม่
เสือ
<laughs> เขาบ่ฮู้อายุดอกเขตเพิ่นนอกๆเพิ่นนี่น้องเอ้ย
นี่ อืม คนคือคนนาลีเห็นนาลีคือคนหักบ่ฮู้จัก
เออ
โอ้ยมื้อหน้าสิไปย้ายถุงเสื้อ
เออลูกเอ้ยทุกได้
คัน คันมีข้าวมีน้ำเพิ่นเอาให้ก็บางทีสิไปให้
เออ
ย้านแต่มันบ่มีข้าวดอกย้านแต่มีถุงเสื้อส่วนหลายเฮานะเฮาบ่มีข้าวมีน้ำดอก
เออ เออเฮอเพลก็เอาลูกเออบ่ได้ติดบ่ได้หิดดอก
โดยโดย โดยเอา
เฮือนคอยนี่มีแต่กินชื่อข้าวโลนี่บ่ได้ได้มือนี่บ่ได้ชื่ออีกอึดได้ พอกินน้ำยานี่
เอาอยู่ดีมีแห้งเด้อ
เอ
เอ
เห็นย่างมาแต่
อช้า
อ
ไกลเซาเสื้อแวะเสื้อ
สาธุลูกเอ้ย
ขอบใจ
ให้ซะ
เออ
หลาย
เจ้าเจ้า
เออมือหน้ามือไหนเข้าลูก
เออ โดยโดยเอาเอาเดินทางปลอดภัยเฮาก็สิลงไปเวียกอนุสัญญานี่
เออ
<laughs> ไปเวียกอนุสัญญานี่เฮาก็
เออ
นี่พี่น้องไปเวียก
อยู่ในใช่ลูกเด็ก
เมืองพีนพุ่นแหละเฮา
เออ
ฮะ แม่นเมืองพีน
เออ
เฮาอยู่อันบ้านปฐมชัยเมืองพีนพุ่นแหละ
เออ
เจ้าอืม ไปคอยย่างเมื่อ
เออยาก
พอแห้งเนาะหนักเนาะ <laughs> โดยโดย
เออ
ขอบใจลูกเอ้ยขอบใจอยู่ดีมีแห้ง
เอ้ยขอบใจขอบใจ
เจ้าเจ้าเอ้าดีมีแห้ง
หน้าพวกกับเพื่อนคอยเอาแค่วัดมึงมีแต่คัดขาด
อ่าเนาะพี่น้อง ไปมื้อหน้าสิแวะสิสิถามหา <laughs> โดยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เข้ามา การอ่านกายมาทางบ้านอันเพิ่นเนาะไปเวียกเนาะพี่น้องมาแล้วก็มาเจอเพิ่นพอดีเอาเสื้อ ให้นุ่งสองโตเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปนี้ก่อนเด้อพี่น้องถ้าไปเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ของบ่าวทิดเนาะ เอาสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเมื่อทุกคนเนาะ สบายดี